สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามยี่สิบหกนาที ฟ้ามืดมากเลยครับเพื่อนๆ ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่มืดกว่านี้นะคะ นี่ผ่านกล้องมันเหมือนจะสว่างนะครับ ครับ มารับพี่เปานะครับ ฝนตกแล้วครับเพื่อนๆ นี่เมื่อกี้เปิดกระจกขับนะครับ เพราะมันหนาวเปิดแอร์ เลยรีบมารับพี่เปาก่อน นะครับ เดี๋ยวเอาพี่เปากลับบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยว กลัวพี่เปาป่วยนะคะ เพราะพรุ่งนี้เรียนวันสุดท้ายแล้ว นี่ครับเพื่อนๆ ฝนตกแรงนี้หยุดไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็เลยรีบมาเอาพี่เปาก่อน ไม่รู้จะได้เจอพี่เปาอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆ ลองดูอีกที นะคะ มีรถคนก็รีบออกมาแล้ว เอาเขาปล่อยเด็กแล้วนี่นะ เอาพี่เปาก่อนครับ ไม่รู้พี่เปาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเมื่อกี้หาพี่เปาก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ฮะเมื่อกี้เลี้ยวแล้ว เอาพี่เปากลับบ้านก่อนนะครับ นะครับ หาพี่เปาก่อนนะครับ สักพี่เปาอยู่ส่วนไหนของประเทศ นะคะเพื่อนๆเขาปล่อยเด็กแล้ว จึ๊บ เอาอั่งเปาอยู่ไหนอ่ะ เปามันอยู่ไหนวะ เห็นอั่งเปาไหมอ่ะ เปาอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงเดิมครับน้องนั่งรออยู่
อ๋อครับขอบคุณครับหาแฟนครับพี่เปาหาพี่เปาก่อนค่ะ เปาก่อนนะครับไปแล้วนะคะสวัสดีครับ